วันนี้ตื่นขึ้นมา 11 โมงป๋าย <laughs> คืนนี้ <laughs> ลูกก็ปิ๊กเจ๊า ลูกถามบ่หลับบ่นอนกา บอกว่าตื่นแล้ว วันนี้ขอจ่ายแต่เช้า อันนี้งบหื้อน้าเปิ้น น้าเขยน้าลิ 1,500 ทำสปริงเกอร์สี่ห้าจุด แล้วก็อันนี้หื้อกรกับกายซื้ออาหารกิ๋นวันนี้ <laughs> ดีใจ๋หลานมา แต่ว่าเมื่อแลงหลานรอปะ บ่เจอสักกำ ไปขวาย ปิ๊กเจ๊า แล้วแต่สถานการณ์ <laughs> บางทีก็ทำแตนเปื้อน บางทีก็เปื้อนทำแตน <laughs> บางทีก็เปื้อนเมื่อย บางทีก็ตั๋วเองเมื่อย <laughs> กวาดบ้านจะเสร็จแล้วเจ้า ตื่นขึ้นมาตากผ้าต่อ แต่ว่าตากบ่แล้วสักกำ อิดเหนื่อยย้าง แต่ว่าปวดแขน โอ้ นวดลงยาหม่องหลายเตื้อ แล้วก็เลยตัดไม้กวาดออกหื้อมันเบา กวาดอันนี้ก็กวาด แล้วก็ใจ๊ม็อบ ทิชชู่เปียกก็ใจ๊ <laughs> เมื่อเจ๊านี้จะหื้อน้องกรน้องกายไปกาด ไปซื้อเห็ด จะเปลี่ยนเมนูเห็ด เปลี่ยนจากแก๋ง มาจะทำมาปาเต้ น้องกรไปตางปะ จะไปเถิงก่อนนะ ตางหนองหอยปะ เพื่อนครัว ข้าได้อะหยังก็ น้ำมันมะกอกกับของใจ๊ จะทำมาปาเต้ ปาเต้เห็ด โปรตีนแทนเนื้อ เซาะหายาหม่อง ยาลม หาจะดีบ่ปะ ถ้าอยู่ในบ้าน <laughs> เบื้อจะเข้าไปเซาะหาในบ้านนะ ชาค่ะเพื่อนๆ อุ้ย ชาจีนเจ้า <laughs> อันนี้แก้วของตะวา ก็เอามาต้มต่อ <laughs> ตะวาน้องกรน้องกายไปซื้อช้อปปิ้งหื้อ ได้หลายอย่าง พวกของใจ๊ได้ครบ <laughs> มาถึงหลานช้อปปิ้ง มันทายาหม่องไปแล้วนะเจ้าเนี่ย <laughs> มันจะโรคชรามากกว่าเนาะ มึนๆ มึนหัว อากาศมันอย่าสะลึมสะลืออะเจ้า <laughs> เดี่ยวแฮงก็บ่ค่อยได้ <sighs> บอกกับตั๋วเองว่าสู้ๆ นะออนสิริ <laughs> ลูกก็ดี ลูกก็เอาใจ๋ <laughs> วันนี้หลานก็มา <laughs> ความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ โอเคเจ้า สวัสดีเจ้า